รีวิวแคนคีย์ G minor ครับก่อนส่งนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้พอดีเห็นบ่ครับพ่อ นะครับ พอดีไม่ได้รอนานนะครับ ต่อไปก็เพิ่นกำลังเฮ็ด เต้าคีย์ F นะครับ แต่ว่านี่ฟังแคน G ไว้ก่อน อีกสองมือก็สิมาเอา <laughs> เต้าดำไม้ประดู่ดำเกรด A นะครับ ท่านใดสนใจ สั่งแคนสนใจแคนติดต่อทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ครับ ขอบคุณครับ